สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy บี บี Books นะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง Harry Potter กับเด็กต้องสาป บทละครเวที ปกแข็ง ผู้เขียน JK.Rowling จอห์น ทิฟฟานี แจ็ค ทอน ผู้แปล สุมาลี เป็นหนังสือแนววรรณกรรมเยาวชน วรรณกรรมแปล นวนิยายอังกฤษ แฮร์รี่ พอตเตอร์ คำโปรย สิบเก้า ปีต่อมา เมื่ออัลบัส พอตเตอร์ ลูกชายคนกลางของแฮร์รี่เริ่มไปเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์วันแรกๆ อะไรๆ ก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิดตั้งแต่บนรถไฟ และยิ่งผิดพลาดอย่างหนักเมื่ออัลบัสสวมหมวกคัดสรร ในขณะเดียวกัน ข่าวลือเรื่องทายาทโวลเดอมอร์แพร่กระจายไปทั่วสังคมพ่อมด สร้างความหวาดกลัวว่าฝันร้ายในอดีตกำลังจะย้อนกลับมา ที่สำคัญแผลเป็นของแฮร์รี่เกิดเจ็บขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับที่ความสัมพันธ์ของเขากับลูกชายก็ย่ำแย่ลงทุกขณะ และเมื่ออัลบัส พอตเตอร์ตัดสินใจว่าบางอย่างที่พ่อทำในอดีตคือความผิดพลาด และเขาต้องยื่นมือเข้าไปแก้ไข การผจญภัยครั้งใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นบนเส้นทางสายเดิม เพียงแต่ครั้งนี้ทุกอย่างจะลงเอยด้วยดีหรือไม่ ทั้งสำหรับแฮร์รี่ อัลบัส และโลกเวทมนต์ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสอง หน้า ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์นันส์มีบุ๊ก หนังสือเล่มนี้ หนึ่ง เป็นเรื่องราวภาคต่อจากแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มหลักเจ็ดเล่ม โดยเป็นเรื่องในอีก สิบเก้า ปีต่อมา แฟนหรือผู้ที่อ่านวรรณกรรมชุดแฮร์รี่พอตเตอร์จะได้รับรู้เหตุการณ์และชีวิตของตัวละครที่คุ้นเคยอย่าง แฮร์รี่พอตเตอร์ รอน วีสลีย์ หรือเฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ ต่อจากเหตุการณ์ในเล่มเจ็ด สอง เป็นบทละครเวทีที่ใช้แสดงจริงที่เวสต์เอนด์ ลอนดอน สาม ประกอบด้วยบทพูดที่ใช้จริงบนเวที บทกำกับเวที บทละครเวทีทั้งสองภาค บทสนทนาระหว่างผู้กำกับ จอห์น ทิฟฟานี กับผู้เขียนบท แจ็ค ทอน ลำดับสายวงศ์สกุลของแฮร์รี่ พอตเตอร์ และเหตุการณ์สำคัญในโลกเวทมนต์ที่นำไปสู่เหตุการณ์ในแฮร์รี่ พอตเตอร์กับเด็กต้องสาป นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย